Vertical Ratio เนี่ยมันคือค่าที่จะบอกประสิทธิภาพของการวิ่ง สวัสดีครับ เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบ กันแล้วนะครับ ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายสำหรับซีรีส์ Running Dynamic ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็จะมากล่าวถึงค่าสุดท้ายคือค่าที่ หก นะครับ Vertical Ratio นั่นเองอ่ะ Vertical Ratio เนี่ยมันคือค่าที่จะบอกประสิทธิภาพของการวิ่งนะครับ มันคือค่าที่จะถูกคำนวณจากอัตราส่วนในแนวดิ่ง แล้วก็ตัว stride length หรือว่าความยาวก้าวนะและในการดูค่า vertical ratio นะครับ ก็ง่ายๆเลยเพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Garmin Connect นะครับ แล้วก็เราเนี่ยก็ไปกดดูที่กิจกรรมที่ต้องการได้เลย หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกไปที่คำว่าแผนภูมินะครับ พอเราเจอคำว่าแผนภูมินะครับ เราเลื่อนลงมาจนมาเจอคำว่าอัตราแนวดิ่งแบบรูปภาพตรงนี้อ่าถ้าเกิดเราอยากจะได้คำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถที่จะเลือกความช่วยเหลือบริเวณมุมบนขวาได้ด้วย เขาก็จะอธิบายถึงความหมายของตัวอัตราแนวดิ่ง หรือว่า vertical ratio แล้วก็สัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งตัวค่า vertical ratio ตรงนี้ครับ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะสะท้อนถึงพลังที่เราใช้ในการวิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูค่า running dynamic ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็น cadence stride length ground contact time ground contact time balance vertical oscillation เนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าค่า running dynamic เนี่ยก็จะเป็นค่าที่จะช่วยพัฒนาการวิ่งให้ได้มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ช่วยลดปัจจัยที่อาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ในอนาคต และสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามการผ่าน สี่ ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Instagram หรือว่า YouTube นะครับ เพียงพิมพ์คำว่า Garmin by GIS และทุกคนเนี่ยก็จะไม่พลาดกิจกรรมหรือว่าข่าวสารดีๆจากทาง Garmin by GIS ในวันนี้เนี่ยเราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย